ก็หลุดทุเรียนใส่15 วัน เปลือกหลุดแล้ว ดอกออกผลแล้ว
ไม่ถึง15 วันดิ
ไม่ถึง15 วันแล้วเท่าไหร่ครับแม่ประมาณกี่วันครับผมที่ใส่หลังจากที่ใส่แล้วมันแตก
12วันนี้นะ
12
12 วันเอง
ใส่ไป6
12
กิโล ทุเรียนนั่งอยู่2 ปีแล้ว
มันแตกยอดแล้วมันไม่เคยแตกยอดแล้วใช่ไหม
ไม่เคยแตก
ไม่แต่ไม่นั่นเลย
แล้วตอนนี้ออกดอกแล้วนี่พี่นก
ดอกออกด้วยนี่
อันนี้ออกดอกแล้วนี่ จากที่ไม่เคยออกประมาณกี่ปีแม่มันไม่กระตือรือร้นเลยมันไม่ออกทั้งกิ่งทั้งดอกทั้งอะไร
2 ปี
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วใช่ไหมที่ไม่ออกใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าพอมาโดนปุ๋ยตัวเนี้ย
ตุ่มดอกออก
ออกไหม
โอ้กินได้ตายมาแต่แล้ว
เริ่มตุก
อ๋ออันนี้กินตายหมดแล้วเพราะว่าใส่ปุ๋ยยังไงก็มันก็ไม่ออกใช่ไหม แม่ใส่ปุ๋ยทุกปีหรือเปล่าครับ
ใช่เบอร์แต่ไม่ใช่เปลือนอยู่วันนั้น
ใส่
อ๋อใส่พืชแต่ว่ามันอยู่พันนั้นมันไม่กระตือรือร้นเลยแล้วปุ๋ยตัวนี้นะแม่เป็นไงบ้างนะ
ใส่ระเบิดเก่า
แต่นี่แน่นมาแต่ได้
ใส่ปุ๊บ แน่นอนกว่าใช่ไหม
ใบเชือกอะไร
โอ้โหเนี่ย
เมื่อก่อนใบเรื่องมาแล้ว
ออก ดอกหมดเยอะแล้วเนี่ย
ข้าเอาดอก
เนี่ยตลอดกิ่งเลย
โอ้โห
เนี่ย
2 ปีแล้วปลดกิ่งด้วย
นี่ออก นี่ออกดอกนะเดี๋ยวมี
นี่ดอกนี่ตุ่มดอกแล้วงั้น
ฉันว่าตายก่อนแล้วเอาเลยวะตอนนู้นตายแล้ว
นี่ตุ่มดอกนั้นเบ
นี่ออกนี่ผมชี้เลยผมชี้กับไม้อะไรนี่ออกดอกแล้วเนี่ย
นู่นตุ่ม นู่นน่ะกิ่งตายหมดแล้ว
แล้วกิ่งตายแต่ว่าตอนนี้มันจะสั่งเซลล์ตรงใหม่นะพี่นกไม่ต้องกลัวเพราะว่า
พอเจอปุ๋ยตัวนี้สร้างเซลล์ใหม่หมดเลยนี่เปลือกหล่นเลย
<coughs> เปลือกนะที่มามีปัญหามันก็จะเริ่ม ร่วงแล้วเนี่ย
ร่วงเป็น
เป็นขบวนเลยเนี่ยดูตา
เนี่ยหล่นแล้ว
ดูแผลจะให้ไม่จะให้พี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับทุเรียนนะ เนี่ยมันจะหล่นครับ
นี่เผลอเลย
มัน
เนี่ยเปลือกหล่นแล้ว
ปลัดได้มาจัง เมื่อก่อนมาจากนั้นแข้ง
ตกดินนะ เนี่ยแขนง
ดก
อ๋อแต่ก่อนให้นะแม่นะ
ออก
ทั้งที่ใช้ปุ๋ย ทุกปีเลยนะมันไม่ออกไม่กระตือรือร้นเลยเนาะ
ใส่ปุ๋ยไม่รู้ใส่ปลื้อแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยแล้วมั้งแบบบอกไล่จำที่ร้านแล้ว
อ๋อแต่ว่าพอมาเจอตัวนี้ปุ๋ยตัวนี้แม่คิดรู้สึกยังไงบ้างครับผมรู้สึกดีไหมดีใช่ไหม
นั่นแหละ ดีมัน ควรขึ้นมาแล้วมัน
ครับผมนี่เนี่ยแตกกิ่งเลยนี่พี่น้อง
แต่นอกขึ้นมาแล้ว
แตกนอกนี่แตกนะ แล้วก็นี่กำลัง
เนี่ย
แตกเนี่ย นี่แตกหมดครับพี่น้องอันนี้ดูเป็นสักขีพยานได้เลยครับผม
นี่ แขนง นี่แขนงออกแล้ว
ครับผมนี่นะดูนะแล้วก็เนี่ยที่สำคัญก็คือเนี่ยออกดอกทั้งที่มันไม่เคยออก
นี่ดอก ตลอดกิ่ง นี่ตลอดกิ่งเลยเนะพอตุบ
มีทุกกิ่งเลยครับผม ข้างบนแต่ว่าเรา
นี่ทุกกิ่งเลยนี่พอตุบนี่ แค่12 วันเองแม่บอก
12 วันแค่12 วันเองครับพี่น้องดูตา ใช้ปุ๋ยตราแหวนทองนะว่ามัน
6 กิโลผมใส่กับมือเองเนี่ย
6 กิโลต่อต้น
ครับผม
เนี่ยต้นนี้ใช้6 กิโลใช่ไหม คือว่า
มันนั่งอยู่2 ปีแล้ว
นั่งอยู่โดยที่ว่าไม่กระตือรือร้น
มัน
หนังใบแดง
ยอดก็ไม่ออก
รถลงมา
ครับผม
กิ่งก็ปลดนี่
เพื่อ
อ๋อกินก็ตายด้วยอ่ะ
ยอดปลดหมดนี่
แต่ว่านี่ไม่พลือมันจะออกมันจะ
นี่เริ่มฟื้นแล้ว
เริ่มฟื้นนะ
12 วันเริ่มออกดอกให้เห็นแล้ว
ครับผม นี่แหละเป็น
แล้วนี่มังคุดที่ต่างกันเลยที่ไม่ใส่อะ
ครับผม
นั่นไม่ใส่
นี่มังคุดที่ใส่ใช่ไหม
นี่ใส่หมดเลยนี่แถวนี้
อ๋อแถวนี้ใส่โอ้โหมันแตกกิน
ใส่แหวนทองหมดเลย
ไปเดี๋ยวจะเลย
นี่
โอ้โห
ยอดนี่ใส่หมดเลยนะ
แตกยอกเลย
ต่างกันกับเรือใบเลยนะ
ครับผม
ดูควายนู้นไม่ได้ใช่ใช่ควายนู้นเป็น
ดูครับพี่น้องอันนี้ต้นที่ใส่นะครับต้นที่ใส่
ค่ะค่ะค่ะ
ดูสิมันเป็นยังไงดูสิ
ผมใส่ประมาณ 2 กิโลเนี่ย
ออก 2 กิโลต่อต้นใช่ไหมพี่น้อง
มังคุดเนี่ย
ครับผมดูครับพี่น้องนี่มันแตกกิ่งเลยนี่แตกย่อเลยนี่แต่ว่า
แต่ ยัง
ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะประมาณแล้วนะ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ดูแต่มันไม่ได้แตกไม่อะไรเลยดูจะ
2 กิโล
ตอนนั้นไม่ได้
เดี๋ยวผมจะถ่ายชัดๆให้ดู ว่ามันแตกไหม ครับผมนี่พี่น้องนี่ต้นที่ไม่ได้ใส่นะครับผมดูตามันเป็นยังไง มันไม่มีเลยมันไม่ออกเลยมันไม่แตกเลยแต่ว่า
นี่โซนนี้ออกเยอะนะนี่
ต้นนี้เขาใส่เพราะว่ายังไงเพราะว่าต้นนี้มันต้นที่แบบว่าโทรมที่สุดเลย
โต้
แม่
ไม่ของแม่
ต้นนี้มันโทรมที่สุดนะดูตาอ๋อแตกกิ่งนะ
ต้น นี่
สุดยอดเลย
สองต้นนี้โทรมที่สุด
นี่แหละ
นี่ต้นนี้โทรมที่สุด
ตอนนั้นฮะ
และต้นนี้ก็โทรมหมดเลยเนี่ย
ดูครับพี่น้องนี่ต้นที่โทรมนะแต่ว่าตอนนี้พอสายมาแล้วดู มันแตกเลย แตกกินเลยนะดู
นี่ต้นนี้
สุดยอดเลย
แม่ไปถ่ายรูปไปต้นนี้ถ่ายรูปไว้ ยอดไม่มีเลยนี่ แต่ต้นนี้ใส่ประมาณ3
นี่ก็เหมือนกัน
กิโล
ต้นนี้3 กิโลครับผมพี่น้อง
ยอดออกมา
ดูตาดูแตกยอดออกมานะ
เหนือต้นอื่นเลย
อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นภาพลวงตานะครับพี่น้องถ้าไม่เชื่อลองใช้โดยตัวเองจะรู้ว่าเป็นยังไงแต่ขอแนะนำให้ใช้นะ
ถ่ายรูป 3 กิโลต้นนี้
ให้ถูกวิธีหรือให้ฟังคำแนะนำจากทีมงานของบริษัท ถึงจะรู้ว่านี่เจ้าของ
ต้นนี้3 กิโลบอส
ต้นนี้แม่กี่ปีแล้วที่นิ่งอยู่นี่
2 ปีเมื่อไร
อ๋อเหมือนใช่ไหม
ค่ะค่ะ
2 ปีเหมือนเลยครับพี่น้อง
ไม่เอาหนูเอาได้แต่ปีเดียวก็ไม่ได้กิน
นั่นแหละเนี่ยพอใส่ตัวนี้ดูตากี่วันประมาณ12 วัน ใช้เท่ากันใช่ไหมเท่ากันใช่ไหมกับ
เท่ากัน
ค่ะค่ะค่ะ
ทุเรียนอ่ะ โอเคครับพี่น้องอันนี้ดูเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมพูดนะพี่น้องอยากจะให้พี่น้องลองใช้ดูแล้วพี่น้องมาบอก
นี
ผมว่าโอเคไหม
่ก็ ต้นนี้ก็ใส่นี่ เนี่ยต้นนี้ประมาณ2 กิโล
ดูกินโอ้โหแตกมันแตกออกมาเลยครับพี่น้องมันนี่ไม่ได้โม้นะครับเป็นความจริงแต่ผมไม่อยากให้เชื่อนอกจากว่าพี่น้องจะใช้เองว่าจะรู้เป็นยังไง ครับพี่น้องต้นนี้ก็ใส่ ประมาณ2 กิโลครับต่อต้นดูเถอะโอ้โหมันออกมาแต่ สุดยอดเลยมันแตกออกมานะนี่ขนาดต้นที่โทรมที่สุดเลยนะในบรรดาที่มีอยู่ในแปลงเนี่ย
ใช่
นม
โอเคเดี๋ยว
ต้นนู้นแดงคลงเจ้ามาตายแล้วมาตาย
ต้นนู้นใส่น้อย
ผลกันแล้วใบหน้า
นั่นแหละนี่ต้นที่ใส่น้อยไม่ถึงกิโลแต่ว่าต้นนี้ใกล้จะตายที่สุดแต่ว่าฝืนขึ้นมาขนาดนี้
ไม่เที่ยวนะ
เริ่ม จะเขียว
เนี่ยพอตุ่มตาใบนี้
เริ่มจะเขียวแล้วเนี่ย นี่เริ่มจะแตะแล้วครับผม
พอแย้มเนี่ยใส่น้อยที่สุด
ใส่นะแต่ว่ามันเพลินนี่
ประมาณครึ่งกิโลได้มั้งปุ๋ยมันหมดพอดี
ปุ๋ยมันหมดพอดีครับพี่น้องนี่นะดูมันแตกนะ แตกเยอะนะ ท่านที่สมดูสภาพตรงก็รู้ว่าเป็นยังไง
เนี่ยพอเย็น
ดูสภาพต้นนะ
แต่ ใส่ไปน้อย
มันสุดๆเลยครับ
แต่3 กิโลรู้ได้เลยแดงแจ๋เลยนะ
แต่ว่านี่ก็โอเคแล้วดูนะ แตกแล้วแต่มันเริ่มจะเห็นผลแล้วครับ แต่ว่าต้นนี้มันสภาพมันโทรมที่สุดนะในบรรดาต้นที่
โอ้ไม่มันเด็ดตรงเพราะตอนนั้น
แม่บอกว่ามันไม่อยากให้ใส่แล้วตัวนี้เพราะว่าปล่อยให้มันตายตาแต่ว่าพอใส่ไปแล้วเนี่ยดูตา มันเพลินแม่อันไหนที่โทรมใส่ตัวนั้นเลยจะได้รู้แต่ว่า
เจ้าหน้าปล่อยอาจารย์จังมันออกมาแล้วตอนนี้
<laughs> ครับผมครับขอบคุณมากครับแม่
เนี่ยทุเรียน
ครับผม